นี่นะคะ <laughs> โอ้ บ้านเขามาเก็บเห็ด เพื่อนๆ มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดแล้วมากินเนี่ย น้ำยาขนมจีน
ขอหาผ้ามาปิดหน่อย
เปลี่ยนผ้า
ก็กำลังเปิด
ไม่ แบบนี้หุ่นสวยมากเลยอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ตัวเขาเล็ก
มาเก็บเห็ดหรือจะมาเปลี่ยนมา
ไม่ กองทัพเราต้องเดินด้วยท้อง หนูถือท่าตำนะคะ
ปิดเสื้อก่อน
ปิดเสื้อก่อน
เมื่อวานใช้ลูกไปแอร์พอร์ตมา จากนี่ไปกลับก็เกือบ 2
พี่จะไปร้านเอเชีย แต่รถอะถนนมันติดมากเลย พี่ก็เลยขับรถกลับ
อ้อมมา โอ้โห ไกลมาก
โอ้โห นี่บ้านเธอเป็นถนนปิดแล้วพี่ไปอ้อมเขา โอ้โห
ปิดตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันบอกว่าอะไรนะ
ปิดมาถึงนานแล้ว
ใช่ ถ้าไม่ เราไม่ไกลนะ 2 ชั่วโมง
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ดื่มอะไรพี่
แกกินเบียร์ แกมีเบียร์ของแกไม่ต้องยาก แทนที่ง่าย
ตายแล้ว เอาเบียร์มาแช่ฟรีซให้แกหน่อย
ๆ โอ้ย แกไม่ได้กินเย็น แกกินอย่างนั้น ไม่ต้องไปยุ่งยากกับแก แกปล่อยแกเถอะ แกง่ายๆ
โอ้โห น้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีนปลาเต็มๆ เลยพี่
เนาะ ปลาเต็มๆ เลย
เอาข้นๆ แบบจะ
เอาแล้วจะไปใส่อันนั้นมันก็ดูไม่สวยสิ ไปถ่ายผ้ากันเปื้อน
อ่ะ เขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นแม่ครัวไง แม่ครัวหัวป่า
คนนี้
เออ ใช่ ใช่
ชอบอย่างเงี้ย ตายเสียงดังเลย นี่บ้านเรา
เอาเลยเลย บ้านหนูเอง
เสียงดังได้ไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออ เขาบอกไม่เป็นไร
เกรงใจ อายลูกของลูกเขย
เดี๋ยวพายมันฟังไม่รู้เรื่องหรอก
พาพี่ป้าที่ไหนมา
ยังไม่ได้กินเด้อ ยังไม่ได้กิน
อันนี้มันลวก
เอ้ย ยังไม่ได้ดื่ม
จะทำให้หมดทุกอย่างเลย ปลาก็จะทอดแช่น้ำเกลือไว้แล้วเนี่ย จะทอด
พอแล้ว
เย็นๆ นี้แหละ ถ้าเราจะ
เอาไว้ทำตอนเย็น
มะละกงละกอใช้ลูกเขย
เอาแล้วซื้อมาทำไมมะระ ยายว่าจะพามา หนูดูเต็มเข่งเลย
เออ เขาเอามาอยู่
ต้มจืด
เนี่ยเหมือนเห็นไหม รสชาติคนกินเหมือนกัน
ชอบกินต้มจืด
เอาไว้ทำกินดิบๆ ก็ได้ก็อร่อย
วันนี้เชิญเพื่อนฝรั่งมาเยอะเลย กลัวพวกพี่เหงา
ไม่บอกพี่แล้วเอาผัวไปบ้าน
เมียไม่เหรอ
เฮ้ย ปิดคลิป เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
เดี๋ยวจะเลือกเอาคนไหน เขาผัวมาด้วยเหรอพี่ แหมมาแค่นี้ก็ต้องผูกผัวมาด้วย
ยายตาชอบ
ยายตาชอบ
อันนี้ทิ้งถังขยะไหม ถังขยะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้พลาสติก
อันนั้นมันข้างหน้า
นี่ไง ก็จะให้ยาย เอาตะ ตะ มาตำพริกแกงขนมจีน
มันต้องกลับกล้องด้านนี้
นี่เราก็จะมีขนมจีนน้ำยา แกงไก่ นี่แม่ครัวนะคะ จากทูริงเกน
นี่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 
อันนั้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
หม้อแค่เห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวก็รู้แล้วว่า original หนูแล้วภาคให้พร้อม
โอ้แช่แข็งหรือว่ายังไงเนี่ย
อะไร
กระชาย
แช่แข็งค่ะ
เนี่ยเขาถึงได้ปั่นไม่ละเอียด
เครื่องปั่นเอาไม่อยู่
เดี๋ยวถ่ายรูปแม่ครัวหัวป่าทั้งสอง
ถ่ายมันก็กดอีกด้านหนึ่งได้เนาะถ่ายคลิป
แต่ขึ้นช่ายมี
นี่ดูดิ มาเก็บเห็ดนะคะ เนี่ยมาเก็บเห็ดไม่ใช่
นี่มาเก็บมาทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้ ขนมจีน ดูดิคนมากเลย
กินข้าวกัน
ดูโอ้โห
ยังพี่แกง
ก๋วยเตี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยว โอ้
แต่บอกขอห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย
แหมว่ายังไม่ได้กินเลยหอยด้วยหอยด้วย เออนี่นี่เด้อนี่เด้อหน้าคนหน้าคนหอยด้วย
หนูร้องเพลงเจ๊
อ๋อเออโอเคโอเคเข้าใจผิดเข้าใจผิด
ร้องเพลงหัวหนูนั่งปันมากินข้าวร้านอาหารนั่งคอย
อันนี้แกก็กินได้ไม่ใช่เหรอผัวยายตาเอ้าแกกินก๋วยเตี๋ยวได้นี่ แฟนยายตาชอบกินก๋วยเตี๋ยวเออแกบอกว่าไปเก็บผักตรงไหนครับไปเก็บผักกินก๋วยเตี๋ยวยายกินข้าวเอ้ยยายกินน้ำนี่นะคะ
เบียร์ก็จะหมด
ยายกินน้ำยายไม่กินไอ้นั่นหรอกเดี๋ยวไปเก็บเห็ดไม่ได้
น้ำมีน้ำแบบมีน้ำเพราะมันไม่มีน้ำร้อนพี่อ๋อล้างผักได้
ไม่ยายไปเก็บไอ้นั่นยายไปเก็บอะไรนะ
ต้มน้ำร้อนล้างไงพี่
ยายไปเก็บผักกินก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
ฮะ
เก็บผักกินก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
ผักไอ้ผักที่สวนพี่เดินไปดูดิ
กินแค่นี้ก่อนขนมจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูยังไม่ปรุงเลยพี่
กับก๋วยเตี๋ยวรอกินตอนเย็น <laughs> เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวค่อยไปเข้าป่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยจัดหนัก
ค่ะ
กินเยอะ
น้ำยารอใส่ผงชูรสก่อน
Ach, nee, da ist Reis da.
นี่อะไร
Da ist Reis.
ยายเอ็ดเซนไข่นะ Nudeln
Nein, da ist mal Reis. Ich wusste ja nicht, dass es Reis gibt.
ดูอะไรเนี่ยห่อหมกเหรอ
มี Nudeln นะกิน Reis
อะไรเนี่ยห่อหมกเหรอ
หมกเมื่อคืนเนี่ยหมก
หมกหมกหมกโอเค มีขนมจีน มีก๋วยเตี๋ยวนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยกินตอนเย็น โอ้ยเฮีย Besteck hier aber ไม่มี Messer ไปเอา Messer
Brauche ich keinen. Brauche ich Löffel.
Löffel โอเค
No, no Löffel.
เฮีย Löffel
Aber ich guck mal die Ecke, oder?
ยังไงเฮีย
Gib mal die Ecke.
โอ้ยมีสตอด้วย โอ้โห มีทั้งสตอ มีทั้งสารพัด มีดักแด้ด้วย นี่ <laughs> อาหารเด็ดของยาย นี่ กินแค่นี้
ยังไม่ออกมาอันนี้มื้อ
เขาไปปรุงไปปรุงขนมจีน
ก่อนขึ้นเขา
อันนี้มื้อก่อนขึ้นเขา เดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยว มีขนมจีนอีก โอ้ย กินแค่นี้ก็พอแล้ว ไปจัดการ โอ้ สตอมีด้วย
สตอ
อ๋อ นี่ไงเขาบอกว่าเขาตัดขายไอ้ เอ้ย ปลูกในกล่องโฟม
เฮ้ย บ้าน
โอ้ ดก ดูพริก ปลูกในกล่องโฟมนี่ขึ้นฉ่าย
ผักบุ้งจีน
โอ้ แค่นี้
ลูกกับผักบุ้ง
ดีเนาะ แบบนี้ดีเหมือนกันเนาะ
หนูปลูกผักบุ้งหนูก็ปลูกในกล่องโฟม
นี่ไงถั่ว นี่ไงมะระค่ะ อย่างนี้ดีเนาะ แบบนี้ขายได้ด้วย ปลูกได้ด้วย
อุ้ย มีองุ่นแบบยายด้วย
ขายได้ด้วย ไอ้นั่นด้วย พี่ชี โอ้ พริก
ยาย นี่ต้นอะไร ถั่วเหรอ มันไว้อยู่ไหน
ถั่ว
อ๋อ ถั่ว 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 นี่ถั่วไทย
องุ่นเล็กๆ องุ่น
นี่ตา นี่มันถั่วฝรั่งเนี่ย
เอ้ย นี่ บามบู
นี่ถั่วฝรั่ง เนี่ย หน่อไม้ที่ยายอยากได้นะ เอามาขุดทำกับข้าว
หน่อไม้ไหน
หน่อไม้ที่ยายบอกอยากซื้อไปปลูกอะ
หน่อไม้อะไร
หน่อไม้ หน่อไม้
จริงบ่
ในต้นไผ่น่ะ ไม่เห็นต้นไผ่
ต้นเล็กๆ เอง
เขามาแล้วเขาเรียกแล้ว
โอ้ย พริกดกอ่ะ
สายแล้วถึง
พริกโคตรดกเลย พริกอะไรเนี่ย
พริกไอ้เม็ดที่ขาวๆ แล้วเยมาลัยปลูกอ่ะ ไปยายตา
ไป เก็บเห็ด นี่ อย่างนี้ก็ดีเว้ย เขาก็ถ้าเก็บไปทำกับข้าวขายนะ นี่ โอ้ นี่ แมงลัก อ่ะ เก็บเห็ดละ
ตั้งเวลาไว้เลย
เข้าป่าแล้วนะ
10 กว่านาทีถึง
อ๋อ แค่นั้นเอง
โอ้ย นึกว่าตั้งเวลาทำอะไร
คนพาไปนะคะ ถ้าเราหลง
ตัวเล็กมากเลยอะ
ถ้าเราหลงป่าก็คือคนนี้นะคะ
ตัวเล็กมาก ยายผู้อาวุโสกว่าเพื่อนเลยตอนนี้
แล้วทำไมกล้องยายมันอย่างกับสาวเกาหลีอย่างเงี้ย
เอา
มันติดอะไร ไฟแดงเหรอ มีไฟแดงด้วยเหรอ